สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเช้าวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ เปลี่ยนแปลงและพัฒนาชีวิตครับ จริงแล้วการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาชีวิตนั้นเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิต เราทั้งหลายซึ่งเป็นผู้ที่มีชีวิตใหม่ในองค์พระผู้เป็นเจ้า จำเป็นอย่างยิ่งที่ฝ่ายจิตวิญญาณของเราและองค์รวมของเราจะต้องพัฒนาและเปลี่ยนแปลงนะครับ ฉะนั้น การพัฒนาชีวิตโปรดอย่าลืมครับว่าเป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลา เป็นธรรมชาตินะครับที่ใครจะพัฒนาก็ต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ปุ๊บปั๊บได้ไม่ใช่พลิก ข้ามวันข้ามคืนคืนนี้ พรุ่งนี้ได้เลยไม่ใช่แต่มันเกี่ยวข้องกับ ต้องรู้ว่าใช้เวลา และเป็นการฝึกฝน นะจะต้องมีความตั้งใจครับ และสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือว่าต้องพึ่งพาพระเจ้าต้องพึ่งพาพระเจ้านะครับพี่น้องครับ และนี่คือบทเรียนสำคัญเรื่องของการเปลี่ยนแปลง และก็พัฒนาชีวิตของเราได้ ผมอยากจะหนุนใจครับว่าในวันนี้ผมอยากจะให้ข้อข้อแนะนำนะครับทั้งหมดนะครับมีแปดข้อพี่น้องครับแปดข้อที่จะพูดถึงเรื่องของการที่เราจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาชีวิตของเราได้โดยเฉพาะยิ่งชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ ก็อยากจะหนุนใจครับให้พี่น้องตั้งใจเอาจริงเอาจังในการที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมจะให้ข้อสังเกตประการแรกครับ เริ่มต้นด้วยใจที่เปิดรับการเปลี่ยนแปลงเสียก่อน เราต้องเริ่มต้นที่ตรงนี้ นะครับเริ่มต้นด้วยใจที่เปิดกว้างรับการเปลี่ยนแปลงพร้อมที่จะรับ ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงตามที่เรารู้นะครับว่าเริ่มต้นที่ใจนะครับ ก่อนที่จะออกมาภายนอก การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่ใจก่อนจะออกมาภายนอกคือจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมภายนอกของเรา นะครับ พระเจ้าของพระเจ้าเนี่ยในพระธรรมโรมบทที่สิบสองข้อสองว่าจงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจให้ใหม่ นะครับเพื่อท่านจะได้ทราบพระทัยของพระเจ้า รู้ว่าอะไรดีอะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม ฉะนั้นการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ที่สำคัญเพราะเปลี่ยนแปลงจากข้างในมาก่อน นะครับข้างนอกถึงจะเปลี่ยนตาม ฉะนั้นพี่น้องครับขอถามตัวเองนะครับว่าเราเต็มใจที่จะยอมให้พระเจ้าชี้นำ ในชีวิตของเราหรือเปล่า เริ่มต้นด้วยการสารภาพและขอให้พระเจ้าทำงานในจิตใจของเรานะครับสารภาพบาปครับขอพระเจ้า หรือเอาสิ่งต่างที่ไม่ดีไม่ถูกไม่ต้อง สิ่งต่างที่เป็นรากขมขื่นสิ่งต่างที่มันฝังรากลึกเข้าไปแล้วรู้รู้สึกว่าเปลี่ยนไม่ได้พระเจ้าเปลี่ยนได้นะครับ แต่เราต้องเริ่ม ยอมรับที่ให้พระเจ้าเปลี่ยนเราเสียก่อน นะนั่นคือประการแรกเริ่มต้นด้วยใจ นะครับที่รับการเปลี่ยนแปลงประการที่สองครับ ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและสอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้า นะครับพระคัมภีร์บอกว่า เราต้องพึ่งพาพระเจ้านะครับแผนงานและดวงความคิดเป็นของมนุษย์ แต่คำตอบ ของแผนต่างๆเหล่านั้น มาจากพระเจ้า ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เรารู้ว่าเราต้องวางแผนในการพึ่งพาพระเจ้า เราต้องวางแผนโดยการพึ่งพาพระเจ้าในการพึ่งพาพระเจ้าและพระองค์จะทรงนำวิถีของเราให้ราบรื่น เพราะฉะนั้นเมื่อเราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ เป็นเป้าหมายที่ถูกต้องตามพระมหาบัญชาเป็นเป้าหมายที่ถูกต้องเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นแน่นอนครับ เราก็สามารถที่จะพูดชีวิตของเราเป็นพยานได้แน่นอนครับเราก็อธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าและแน่นอนครับเราต้องค่อยๆซอยเป้าหมายใหญ่ๆออกมาเป็นเป้าหมายเล็กๆนะครับเพื่อเราทำได้แต่ละวัน เนี่ยตรงนี้ครับคือการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนครับ ประการที่สามนะครับประการที่สาม ยอมรับข้อผิดพลาดและเรียนรู้จากอดีต พี่น้องครับ โปรดจำไว้นะครับว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบ เราสามารถเรียนรู้จากความล้มเหลวและเติบโตต่อไป นะครับพระคัมภีร์บอกว่าคนอธรรมอาจจะล้มลงถึงเจ็ดครั้ง และลุกขึ้นมาใหม่ได้ นั่นหมายความว่า ไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะครับเราต้องยอมรับ บางคนนะครับรู้สึกว่ารับไม่ได้ ว่า ผมขอโทษนะ ฉันขอโทษนะหรือแม้กระทั่งพี่ขอโทษนะ เห็นไหมครับบางคนรับไม่ได้เพราะไม่เคยพูดคำขอโทษจากปากของเขา แต่สิ่งนี้สำคัญครับคือว่าจากปากไม่พอนะครับ ไม่ไม่ใช่ขอโทษแต่ปากนะครับแต่ขอให้เราแสดงออกด้วยการยกโทษอย่างแท้จริงครับ เพราะฉะนั้นโปรดอย่าลืมนะครับ ว่าคนชอบธรรมอาจจะล้มลงถึงเจ็ดครั้งแต่เขาจะลุกขึ้นใหม่ได้ นะครับอย่าจมอยู่กับความผิดพลาดนะครับแต่หาบทเรียนจากสิ่งเหล่านั้น และขอการอภัยจากพระเจ้าครับและเริ่มต้นใหม่กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง นี่คือประเด็นที่สาม ยอมรับ นะครับร่วมมือ ประเด็นที่สี่ครับพัฒนานิสัยใหม่ที่เสริมสร้างจิตวิญญาณและชีวิตประจำวัน อันนี้สำคัญนะครับ การพัฒนานิสัยใหม่ๆเนี่ยคือการสร้างวินัย นิสัยเล็กๆในแต่ละวันส่งผลต่ออนาคตของเรานะครับนะ เช่นการเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานการเฝ้าเดี่ยวการอ่านพระคัมภีร์การสรรเสริญนมัสการพระเจ้านะแต่ละวันต้องทำแบบนี้อันที่สองคือตั้งเวลากำหนดกิจวัตรประจำวันนะครับหลังจากที่ตื่นแล้วนะครับอ่านพระคัมภีร์แล้วเฝ้าเดี่ยวแล้วก็ออกกำลังกายนะ <coughs> ออกกำลังกายครับแล้วเราก็จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็จะมีการพัฒนาสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แนวเดียวกันครับ เรื่องนี้เนี่ย ก็คือต้องใช้เวลากับพี่น้องพี่น้องในพระคริสต์นะฮะ หมายความว่าการใช้เวลาในสามัคคีธรรมกับคนที่เสริมสร้างจิตวิญญาณ นะครับเราต้องหาทางที่จะไปรับการเสริมสร้างในระหว่างสัปดาห์ด้วย <coughs> หัวข้อที่ห้าครับ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและพึ่งพาสามัคคีธรรม โปรดอย่าลืมนะครับว่าการที่เราจะมี นิสัยใหม่ๆพัฒนาและเปลี่ยนแปลงนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ ขึ้นอยู่กับปฏิสัมพันธ์ เพราะฉะนั้น เราควรจะเป็นมนุษย์ที่สร้างความสัมพันธ์นะครับ เราควรจะต้อง เป็นมนุษย์ที่สร้างความสัมพันธ์ นะครับแล้วก็สื่อสารในสิ่งต่างที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ดีออกไป แม้ว่าหลังบ้านเรานะครับอาจจะมีรูรั่วอาจจะมีอะไรต่างแต่ภาพรวมใหญ่ของเราเนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลย ฉะนั้นตรงนี้เองทำให้เรารู้ว่าการสามัคคีธรรมนั้นสำคัญนะครับ สำคัญการเข้าร่วมกลุ่มสามัคคีธรรม นะครับร่วมกลุ่มคณะต่างๆในโบสถ์เนี่ยสำคัญ นะครับการสร้างความสัมพันธ์กับคนข้างนอกก็สำคัญ คนที่ส่งเสริมพวกเราก็สำคัญ นะครับขอให้เรามีสัมพันธภาพที่ดีครับคนไทยเนี่ยก็มักจะเน้นเรื่องความสัมพันธ์นะครับความสัมพันธ์ดีนะครับก็ช่วยได้ช่วยกันได้ในทุกเรื่อง นะครับ ต่อไปครับประเด็นที่หกครับมุ่งมั่น พึ่งพาพระเจ้าครับ พระคัมภีร์บทที่สามข้อห้าของสุภาษิตนะครับบอกว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ความเข้าใจของตนเอง พี่น้องครับ <coughs> การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นได้เมื่อเราพึ่งพาพระเจ้าในทุกด้านครับ อธิษฐานขอการทรงนำในทุกๆสถานการณ์ ในการตัดสินใจเราต้องขอการนำและกำลังที่มาจากพระเจ้าในการรับใช้พระองค์ และในเวลาเดียวกันครับสิ่งที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือเชื่อฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัสผ่านพระคัมภีร์ครับ เชื่อฟังสิ่งที่พระเจ้าตรัสผ่านพระคัมภีร์ หัวข้อที่เจ็ดครับ การพัฒนาปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ต้องมีความอดทนครับ <coughs> และไม่ย่อท้อไม่แพ้ไม่ยอมแพ้ครับ และรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างการพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตของคนนั้นต้องการเวลาและความอดทน อย่าท้อใจในการทำสิ่งที่ดีเพราะว่าเมื่อถึงเวลาอันสมควรแล้วเราจะเก็บเกี่ยว พี่น้องครับ เราต้องยอมรับว่าทุกๆกระบวนการการเปลี่ยนแปลงของทุกคนนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นพี่เลี้ยงหรือน้องเลี้ยงก็ตาม มีอุปสรรคครับ เพราะกระบวนการการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาใช้ความอดทน ใช้คุณธรรมหลายอย่าง แต่พี่น้องครับเราต้อง <coughs> ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ เราต้อง ให้กำลังใจตัวเอง เราต้องทบทวน ความสำเร็จความก้าวหน้าที่ผ่านมาแล้วเราเดินต่อไปด้วยความอดทนและไม่ยอมแพ้ ประการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ สรรเสริญพระเจ้าในทุกกรณีขอบคุณพระเจ้าในทุกความสำเร็จ หรือความล้มเหลว พี่น้องครับการสรรเสริญพระเจ้านี่นะ ในส่วนหนึ่งก็จริงครับเพราะว่าสรรเสริญพระเจ้าในสถานการณ์ที่ดี ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ แต่การสรรเสริญพระเจ้าไม่ใช่เพราะสถานการณ์ที่ดีอย่างเดียว แต่เป็นเพราะว่าพระองค์ทรงดีครับ ไม่ใช่สถานการณ์ที่ดีการอวยพรที่ดี แต่ว่าเนื่องจากพระองค์ทรงดี God is good เพราะฉะนั้น การสรรเสริญพระเจ้าในทุกๆความสำเร็จเป็นไปได้ง่ายด้วยแต่การสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าในทุกๆความล้มเหลวอันนี้ยากครับ ถ้าถามว่าชีวิตของเราเนี่ยเคยงอนพระเจ้าไหมเคยออกห่างพระเจ้าไหม เคยอธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ตอบไหม พี่น้องครับ พระคัมภีร์ว่า จงขอบพระคุณในทุกกรณี จงขอบพระคุณในทุกขั้นตอนของการเปลี่ยนแปลง ใช้ความสำเร็จ และประสบการณ์ของเราในการเป็นพยานเพื่อผู้อื่นครับให้เขากลับใจใหม่ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับผมขอสรุปนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราให้เรามีจิตใจที่เปิดออก นะครับและมีความเรียกว่าความตั้งใจ เป้าหมายชัดเจน ให้สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระเจ้านะครับ เราต้องยอมรับข้อผิดพลาดเราต้องเรียนรู้ จากอดีต เราต้องพัฒนานิสัยใหม่เปลี่ยนแปลงทั้งด้านจิตวิญญาณและชีวิตประจำวันนั่นคือ holistic เราต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนพึ่งพาการสามัคคีธรรม เราต้องมีความมุ่งมั่น ในพระเจ้า เราต้องยึดพระเจ้าไว้ให้มั่นอดทนอย่ายอมแพ้ ยอมรับว่ากระบวนการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีอุปสรรคอาจจะเจ็บบ้างแต่เราต้องให้กำลังใจตัวเองนะครับเราต้องหนุนใจตัวเอง และขอพระเจ้าประทานฤทธิ์เดชครับ ในการทบทวนหาสิ่งที่อาจจะบกพร่องอาจจะขาดจะตกไปแต่ว่าในปีนี้เราก็จะเริ่มต้นใหม่ครั้งหนึ่ง ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะครับ ขอพระเจ้าอวยพร ผมเองก็จะดีใจมากหากว่าท่าน ได้มีโอกาสที่จะแชร์ไปให้คนอื่นๆนะครับ ขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอการทรงนำของพระองค์มาถึงพวกข้าพเจ้าหลายทุกคนในการที่ข้าพเจ้าหลายนั้นจะมีจิตใจเชื่อฟังพระองค์ มีใจปรารถนาที่ได้เห็นถึงพระสง่าราศีของพระองค์นั้นได้ผ่านชีวิตของข้าพเจ้าหลายไป ในการเชื่อฟังทำตามพระบัญชาของพระเจ้า ขอการทรงนำของพระองค์อยู่เหนือ ชีวิตของข้าพเจ้าหลายทุกคนและบัดนี้ข้าพเจ้าหลายจะแยกย้ายจากกันขอการทรงนำของพระเจ้าพระพรของพระองค์สถิตอยู่ด้วย กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทุกอย่างคงดูยากเย็นถ้ามองด้วยตา ในช่วงเวลาที่เราต้องเจอวันเลวร้าย แต่ใจไม่ลืม เรื่องราวมากมาย จะเจอสิ่งใดพระองค์อยู่ตรงนี้ ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคง แต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจ เมื่อทรงนำไปผ่านสิ่งร้ายๆสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา พระองค์ทรงมีแผนการเกินเราเข้าใจ และมีพระพรมากมายที่เราจะได้เห็น เชื่อพระสัญญา แม้ดูยากเย็น พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าไม่เปลี่ยนไป ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคง แต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจ เมื่อทรงนำไปผ่านสิ่ง ร้ายๆสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา ถึงแม้โลกนี้จะคอยกดดันให้ท้อใจ แต่ความหวังของเรานั้นอยู่ในพระองค์ ต่อให้ท้องฟ้ามืดมนเท่าไร ต่อให้ทางไกลดูไม่มั่นคง แต่ยังวางใจเชื่อในพระองค์ว่าทรงประคองไว้ เราจะได้เห็นและได้เข้าใจ เมื่อทรงนำไปผ่านสิ่งร้ายๆสุดท้ายทรงเตรียมสิ่งดีที่สุดไว้ให้เรา พระองค์มีสิ่งดีที่สุด ให้เรา